ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกันในคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมีภาพมา มาแบ่งกันชมมาแบ่งให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อนะครับรูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ องค์ด้านขวามือนี้เป็น รูปหล่อเนื้อทองแดงปีหนึ่งหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับองค์นี้จะเป็น โค้ดอุดกริ่งเป็นโค้ดอุอุรัศมีนะครับ องค์นี้ก็จะมีบัตรรับประกันมาให้ หนึ่งใบนะครับส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือ อันองค์นี้จะมีกล่องเดิม นะครับ ส่วนอีกองค์จะเป็นปีหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น อุดกิ่งเป็นโค้ด นะ ก็คือมา เปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ โอเคครับ ลักษณะพิมพ์ทรง นะครับว่าระหว่าง ด้านขวามือ อุดกิ่ง เป็นโค้ดอุรัศมีนะครับส่วนด้านซ้ายก็เป็น โค้ดนะธรรมดา นะครับ พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงเดียวกัน พิมพ์เดียวกันไหนนะครับ ด้านขวา นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงเดียวกัน ด้านหลัง ก็คือมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างอุรัศมี กับโคดนะ ต่างกันที่อุดกิ่งด้านล่างนะครับ องค์ด้านซ้ายนี้ยังไม่ได้ออกบัตรมานะครับ ด้านขวามีบัตรแล้ว มาดูกริ่ง นะครับ โคดนะ อุดกิ่งหน้ากับอุรัศมี นะครับ ดู <coughs> อุรัศมีก่อน โค้ดอุรัศมีก็ต้องเป็น อย่างนี้ครับตัวขีดขีดรอบตัวอูก็จะเป็นแบบเป็นเกลียวนะคล้ายๆกับเป็นเส้นขีดเหมือนเกลียวนะ สังเกตดู นะครับแล้วก็จะมาเป็นเป็นขีดวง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 เป็นวงเดือน วงเดือนรอบๆเล็กๆกันนะ นะครับ จะมีเส้นวงเดือนเล็กๆเล็กๆอีก ส่วนโค้ด ตัวนะก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ก็มันจะมีแบบที่เป็นตัวหน้าแล้วก็มีรัศมีด้วยนะครับ มีอุรัศมี มีณรัศมี แล้วก็ณธรรมดา นะครับ ส่วนพิมพ์ทรงอะไรเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็สภาพผ่านใช้มาเยอะหน่อย ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ หลังๆมาก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มได้รับความนิยม ก็ เก็บได้ก็เก็บไว้ก่อนเลย นะครับ เปรียบเทียบกัน เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชัด ขวามือ เป็นอุรัศมีนิยมนะครับ ซ้ายมือเป็น อุดกิ่งโคดนะ ดูด้านหน้า ด้านหน้า อันนี้อุรัศมี นี้นะ ลำตัว เหมือนกันครับ พิมพ์ทรงเดียวกันแค่ โค้ดไม่เหมือน อุดกิ่งไม่เหมือน นะครับ เปรียบเทียบให้ดู ต่างกันที่โค้ด ช่วงนี้ก็เก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับผม โอเค นะครับ องค์ด้านขวามีบัตรรับประกัน รูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้และทองแดงปีหนึ่งหนึ่ง ด้านซ้ายยังไม่ได้ออกบัตรมานะครับ แต่เป็นปีหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน โอเค ฝากไปเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีอะไร ดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งกันชมอีก สวัสดีครับผม